พระสมเด็จวัดระฆัง รุ่นอนุสรณ์122 ปีนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ องค์นี้นะดูลักษณะนะครับเหมือนจะเป็น พระที่มีสีผึ้งขึ้นมาเคลือบทั้งองค์นะครับ แล้วก็ มีลักษณะของการแตกลายงานะครับ เดี๋ยวเรามาชมความพิเศษขององค์นี้ นะครับ พระสมเด็จรุ่นอนุสรณ์122 ปีเนี่ยนะครับ ก็จะสร้างในปี 2537 นะครับ มีทั้งเนื้อผงแล้วก็เนื้อโลหะนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ สังเกตโดยรวมก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือพระพุทธประทับอยู่บนฐาน 3 ชั้น นะครับ อันนี้คือเส้นผ้าทิพย์นะของพระองค์นี้นะครับ สวยงามนะครับ ดูเศียรกลมโตนะครับอ่ะเรามาชมความพิเศษกันนะครับ พระองค์นี้นะจะขยายให้ชมนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตรงแขนขวาด้านล่างนะครับ มีเม็ดผุดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยมีเม็ดเรียงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวมือไม่นิ่งนะเนี่ยเห็นไหมครับ มีเม็ดเรียงกันอยู่นะครับ 1 2 3 4 5 6นะ นับได้ประมาณ 6 เม็ดนะครับ 2นะครับ2นะครับ เม็ดไข่ปลานะครับ เหมือนจะนะเห็นไหมครับ เหมือนจะมีการซ้อนกันนะของเม็ดไข่ปลาอยู่ 2 เม็ดนะสังเกตดูนะแบบนี้นะครับจะเห็นนะโอ้ขออภัยนะครับ นะแบบนี้นะจะเห็นนะครับ เหมือนซ้อนกันอยู่ 2 เม็ดนะครับ นะเศียรกลมโตนะครับ มีเม็ดผุดที่ใต้แขนนะครับ แบบนี้มี เม็ดไข่ปลานะครับ เหมือนซ้อนกันอยู่ 2 เม็ด นี่นะครับ เส้นผ้าทิพย์ตรงนะปลายด้านซ้ายขององค์พระนะครับ มี รู เห็นไหมครับ เหมือนกับรูเข็มนะครับ ให้ชมชัดเจนไหม นะครับเนี่ยนะครับ เหมือนเป็นรูเข็มนะครับ ส่วนอื่นก็จะมีเม็ดมวลสารนะครับ ปรากฏขึ้นทั่วองค์พระนะสีดำนะครับ ดูพระสวยสมบูรณ์นะครับ มีคราบสีผึ้งเคลือบ เหมือนจะออกเป็นโทนสีเหลืองๆแล้วนะครับ พลิกดูด้านหลังนะครับ ก็มีระยางสีม่วงนะครับ นี่นะครับ ก็ มีคราบแตกลายงาให้นะครับ มี ตายางสีม่วงนี้เหมือนจะกลมกลืนนะ แต่ว่าถ้าส่องดูเนี่ยก็จะมีความคมชัดอยู่นะครับ นะครับ ให้พิจารณาดูนะครับ ว่าตำหนิแบบนี้นะครับ เศียรกลมโตนะ มีเม็ด ที่แขนนะครับ แล้วก็จุดเม็ดไข่ปลาเหมือน2ชั้น แล้วก็มี รูเข็มตรงปลายพระทิพย์ด้านซ้ายนะครับ จะเป็น พิมพ์อะไรนะครับ ก็ นานๆจะเจอทีนะครับ ก็มีแล้วนะครับ นะมีเพิ่งจะได้มาองค์แรกเหมือนกันนะครับ ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ เป็นพระแท้นะครับที่จัดสร้างโดยวัดระฆัง นะครับ ก็ฝาก ทุกท่านนะครับ พิจารณานะครับ หากถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ สนใจทักทายเข้าหากันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ